เดี๋ยวนี้เวลาที่เราจะซื้อของอะไรสักหนึ่งชิ้นสองชิ้นเนี่ยนะครับ คือถ้าไม่ใช่ของที่ชิ้นใหญ่ หรือว่าแพงจนเกินไป ส่วนใหญ่เราก็จะมักซื้อผ่านระบบออนไลน์กันใช่ไหมครับ แล้วปัญหาที่ตามมาไม่ว่าจะตามข่าว ตามสื่อต่างๆ หรือว่าบางท่านก็อาจจะเคยมีประสบการณ์โดนโกงมาบ้างแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสั่งของโอนแล้วแต่ไม่ได้ของครับ หรือว่าส่งของมาก็ไม่ใช่ของที่เราสั่ง บางคนนี่หนักเลยนะครับ ได้ก้อนหิน บางคนได้ขวดน้ำ อะไรครับเนี่ย ทีนี้จะทำยังไงครับ ไอ้ของก็อยากได้ ไอ้จะโดนโกงไหมก็กลัวอีก วันนี้มีคำตอบครับ ก็ไม่ผิดนะครับ ถ้าจะบอกว่าโดนโกงก็ไปแจ้งความสิ อ่ะ อันนี้ก็ควรแจ้งครับ แต่แจ้งแล้วได้คืนไหม ก็อาจจะได้บ้าง แล้วก็จะไปแจ้งลงบันทึกประจำวันติดตามคดี โอ้ย ไม่ใช่วันสองวันครับ ที่แน่ๆ เสียทั้งเวลา เสียทั้งของ ยุคนี้เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์หากันง่ายๆที่ไหนล่ะครับ ตอนนี้เขามีตัวช่วยให้ผู้บริโภคอย่างเราครับ นั่นคือเว็บไซต์ฉลาดโอน พิมพ์ในช่องค้นหาของ Google ได้เลยนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ฉลาดโอน ดอท คอม ก็เป็นเว็บไซต์ที่ช่วยป้องกันการโกงออนไลน์ครับ สามารถตรวจสอบผู้ขายได้ ทำให้เรามั่นใจได้ว่า ถ้าเราโอนเงินไปแล้ว จะได้ของที่เราสั่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเว็บไซต์ฉลาดโอนจะมีระบบตรวจสอบอยู่ สี่ ขั้นตอนหลักๆครับ หนึ่ง เช็คก่อนโอน คือการตรวจสอบข้อมูลชื่อบัญชี เลขที่บัญชีของผู้รับโอน ก่อนจะตัดสินใจทำธุรกรรม สอง แจ้งคนโกง สามารถแจ้งข้อมูลคนโกงเพื่อป้องกันไม่ให้คนอื่นตกเป็นเหยื่อครับ สาม ช่วยรวมหลักฐาน เมื่อถูกโกง สามารถช่วยจัดลำดับเหตุการณ์ สรุปพฤติการ และสร้างไฟล์เอกสารเพื่อใช้ในการแจ้งความดำเนินคดีครับ สี่ เช็คตัวตนผู้ขาย เป็นระบบลงทะเบียนเครือข่ายของผู้ขายที่สุจริตครับ ช่วยผู้ซื้อสามารถตรวจสอบตัวตนของผู้ขาย สร้างความมั่นใจและความปลอดภัยก่อนทำธุรกรรม ระบบนี้ก็เป็นความร่วมมือของกสทช มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร และกองกำกับการสืบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาลแปดครับ เขาก็จะมีสองช่องทางให้บริการนั่นคือ เว็บไซต์ฉลาดโอน ดอท คอม และอีกช่องทางหนึ่งคือ ไลน์ แอด ฉลาดโอน ก็ถือว่าเป็นช่องทางการช่วยเหลือประชาชนอย่างพวกเรา ป้องกันการโดนโกงแบบออนไลน์นะครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้แล้ววันนี้ และสุดท้ายเช็คก่อนเชื่อ ชัวร์ก่อนโอนครับ